สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Talk คุยข่าว ไอ ที ที่ทุกคนต้องรู้กับผม เต้ครับ
และฝนค่ะ วันนี้เรามีข่าวลือที่ต้องบอกว่าร้อนแรงและน่าตื่นเต้นมากๆ จนต้องรีบเอามาคุยกันเลยค่ะพี่เต้
ใช่แล้วครับฝน เป็นข่าวลือที่อาจจะเปลี่ยนวิธีคิดที่เรามีต่อกลุ่มผลิตภัณฑ์ MacBook ไปเลยก็ได้ กับข่าวที่ว่า Apple กำลังจะเปิดตัว MacBook ที่ใช้ชิปจาก iPhone ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ ฟังไม่ผิดใช่ไหม MacBook ที่ไม่ได้ใช้ชิป เอ็ม วัน เอ็ม ทู เอ็ม ทรี แต่จะไปใช้ชิป A Series แบบใน iPhone เนี่ยนะคะ มันจะเป็นไปได้ยังไง แล้วจะแรงสู้ได้เหรอ
ยิ้มนะครับฝน เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าวโคมลอยนะ แต่มาจากนักวิเคราะห์ขาประจำที่เชื่อถือได้อย่างมิงชีกัว แถมล่าสุดยังมีคนไปเจอโค้ดอ้างอิงถึง MacBook ที่รันด้วยชิป เอ สิบแปด Pro ในระบบของ Apple เองเลยด้วยนะ
โห ถ้ามีหลักฐานในโค้ดขนาดนี้ก็เริ่มน่าเชื่อถือขึ้นมาเยอะเลยนะคะ แล้ว เอ สิบแปด Pro นี่คือตัวเดียวกับที่ลือว่าจะอยู่ใน iPhone สิบหก Pro ใช่ไหมคะ
ตัวเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ นี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุด คือการยกชิปท็อปจากฝั่งมือถือมาใส่ในคอมพิวเตอร์แล็ปท็อป
คำถามต่อมาเลยค่ะ ทำไมล่ะคะ ในเมื่อชิป M Series ก็ทรงพลังมาก ๆ อยู่แล้ว ทำไม Apple ต้องเอาชิป A Series มาใช้กับ MacBook ด้วยคะ
เหตุผลหลักๆ เลยก็คือเรื่องของราคาครับฝน กลยุทธ์นี้มีเป้าหมายเพื่อสร้าง MacBook รุ่นใหม่ ที่ราคาถูกและเข้าถึงง่ายที่สุดเท่าที่เคยมีมา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นการเปิดตลาดใหม่ให้กว้างขึ้นสำหรับกลุ่มนักเรียนนักศึกษา หรือคนที่อยากได้ MacBook เครื่องแรก แต่มีงบจำกัดใช่ไหมคะ น่าสนใจมากเลยค่ะ
ถูกต้องเลยครับ Apple ต้องการเจาะตลาดกลุ่มนี้โดยเฉพาะ ซึ่งถ้าทำราคาได้ดี อาจจะต่ำกว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ หรือประมาณ สามหมื่น ต้น ๆ ได้เลยนะ
มาถึงคำถามที่ฝนและหลายคนน่าจะกังวลที่สุดค่ะ แล้วมันจะแรงพอเหรอ เอาชิปมือถือมาใส่ในคอมนะคะพี่แต้
เรื่องนี้ต้องอธิบายแบบนี้ครับฝน จากข้อมูล Benchmark ที่หลุดออกมาของชิป เอ สิบแปด Pro เนี่ย การทำงานแบบแกนเดียว Single Core บอกเลยว่าแรงมาก ประสิทธิภาพใกล้เคียงกับชิป M Series รุ่นแรกเลยด้วยซ้ำ ซึ่งหมายความว่าการใช้งานทั่วไป เช่น เล่นเว็บ ดูหนัง พิมพ์งาน ประชุมออนไลน์ ลื่นไหลแน่นอน การทำงานหลายแกน Multi Core ตรงนี้จะด้อยกว่าชิป M Series แต่ประสิทธิภาพโดยรวมจะใกล้เคียงกับชิป Apple เอ็ม วัน ตัวแรกในปี สองพันยี่สิบ เลยทีเดียวครับ
ว้าว ถ้าแรงพอๆกับ เอ็ม วัน ก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะ เพราะขนาด เอ็ม วัน ทุกวันนี้ก็ยังใช้งานได้ดีมากๆอยู่เลย ตัดต่อวิดีโอพื้นฐานแต่งรูปก็ยังไหว
ใช่ครับ มันอาจจะไม่ใช่เครื่องสำหรับมือโปรที่ต้อง render งาน สาม ดี หนัก ๆ แต่สำหรับคนใช้งานทั่วไป แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมว่าเหลือเฟือเลยล่ะ
แล้วหน้าตาตัวเครื่องล่ะคะ จะเหมือน MacBook Air หรือเปล่า
ตามข่าวลือคือจะใช้ดีไซน์พื้นฐานของ MacBook Air ครับ คือมีหน้าจอขนาด สิบสาม นิ้ว แต่อาจจะมาพร้อมกับสีสันใหม่ๆ ที่สดใสกว่าเดิม เพื่อจับกลุ่มวัยรุ่น เช่นสีฟ้า สีชมพู หรือสีเหลือง
ฟังดูน่ารักน่าใช้มากเลยค่ะ แล้วเราจะได้เห็นของจริงกันเมื่อไหร่คะเนี่ย
ถ้าตามไทม์ไลน์ที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันไว้ คือจะเริ่มผลิตจริงจังช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า และอาจจะเปิดตัวให้เราได้เห็นกันในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบหก ครับ
อีกประมาณปีครึ่งก็ไม่นานเกินรอนะคะ เป็นเวลาให้เก็บเงินพอดีเลย
สรุปง่ายๆเลยนะครับ ข่าวลือนี้คือการมาของ MacBook รุ่นใหม่ ที่อาจจะใช้ชื่อ MacBook เฉยๆ อีกครั้งก็ได้ มาพร้อมชิป A18 Pro ดีไซน์คล้าย Air แต่มีสีสันสดใส และที่สำคัญคือ ราคาที่ถูกลงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนครับ
สำหรับฝนมองว่านี่เป็นก้าวที่น่าสนใจมากของ Apple เลยนะคะ เป็นการทำให้คนเข้าถึงระบบนิเวศของ Mac ได้ง่ายขึ้น ถ้ามาในราคา สามหมื่น ต้นๆ จริง ๆ ตลาดแล็ปท็อปมีสะเทือนแน่นอนค่ะ
เห็นด้วยเลยครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าข่าวลือนี้จะเป็นจริงแค่ไหน แต่ส่วนตัวผมว่ามีความเป็นไปได้สูงมากครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่ายังไงกับ MacBook ที่ใช้ชิปจาก iPhone น่าซื้อไหม คอมเมนต์คุยกับพวกเราได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ
สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่อง Tech Talk ของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารไอทีที่น่าสนใจแบบนี้
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ